ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ไอ ดี ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม ยู จี Phone บริการคาโฟนราคาถูกเพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android หรือจะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ ยู จี โฟน ดอท คอม ได้เช่นกันนะครับผม โหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิป รับส่วนลดฟรีไปเลยครับผม สามสิบห้า บาท บอทเกม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่ ยู จี Phone สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องข่าวลือของตู้ patch สองจุดสาม นะครับ เรามาดูกันว่า ข่าวลือเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม ขอย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือข่าวลือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแอดจะใส่ตัวละครที่ น่าจะเข้ามาใน patch นั้นเช่นกันนะครับ เผื่อว่ามันจะไม่ตรงเนาะ เรามาเริ่มที่ข่าวลือกันก่อนครับผม ตู้แรกใน patch สองจุดสาม ครับ ตัวละครใหม่ที่จะเข้ามานั่นคือตัวของ Firefly นะครับผม ส่วนตัวละคร rerun เนี่ยจะเป็นตัวของ Ruan Mei นะครับ ในตู้ครึ่งหลังนะครับผม ตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยคือตัวของ Jade นะครับ แล้วก็ตัวละคร rerun เนี่ยจะเป็นตัวของ Argenti นะครับผม ทั้งสี่ตัวละครในเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยจะมี ตู้หลังนะครับที่ผ่านซ้ำกันเลยนะ เพราะว่า Jade กับ Argenti เนี่ยคือผ่านปัญญาทั้งคู่ แต่ว่า mechanic ในการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกัน อธิบายความสามารถแบบคร่าวๆของตัวละครก่อนนะครับผม เรามาเริ่มมาที่ Firefly นะครับผม จะจัดอยู่ใน path ของทำลายล้างนะครับธาตุไฟ ซึ่งจุดเด่นของ Firefly เนี่ยคือการที่ตัวของน้องเนี่ยกด ulti แล้วจะเข้าสู่สถานะพิเศษนะครับ ซึ่งจะทำให้ skill ต่อสู้เนี่ยกลายเป็น skill ต่อสู้แบบเสริมพลังได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งสามารถแปะจุดอ่อนไฟได้ด้วยตัวเองเลย แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ทำลายล้างในการทำ damage นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Firefly เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เล่นใน mechanic super break นะครับผม อ่า นี่คือคร่าวๆของตัวละคร Firefly นะครับ ส่วนตัวของ Ruan Mei นะครับผม เอาตรงๆแล้ว Ruan Mei เนี่ยเป็นตัว support เอฟเฟกต์ทำลายล้างนะครับที่เข้ามาเลย ตอนนั้นเนี่ยไม่มีตัวไหนเล่นเอฟเฟกต์ทำลายล้างจริงจังเลยนะครับ แต่ว่า Ruan Mei เนี่ย มาก่อนการนะครับผม Ruan Mei เนี่ย buff เอฟเฟกต์ทำลายล้างให้ทั้งทีมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ช่วยทำให้ break monster ไวด้วยครับ ซึ่งตี้ super break อ่ะมันได้ใช้ทุกอย่างเลยครับ เพราะว่าการที่ลดเกรดเกราะของ monster หรือว่าที่เราเรียกว่า toughness นะครับผม ได้เยอะขึ้นทำให้ damage super break แรงขึ้นเช่นกัน นะครับ เพราะนั้นตัวของ Ruan Mei คือ support ที่ดีที่สุดของตี้ Super Break นะครับผม เพราะนั้นใครยังไม่มีมันควรจะเปิดจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่น Super Break เอามาต่อกันที่ตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเจดนะครับผม เจดเนี่ยจะมาใน path ของปัญญานะครับผมธาตุควอนตัมครับ เจดเนี่ยจะเป็นตัวละครโจมตีต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเจดเนี่ยจำเป็นจะต้องเล่นกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ทำ damage ได้นะครับ เอาอย่างนี้ตามปกติเนี่ยในตี้ของโจมตีต่อเนื่องอ่ะมันจะเล่นไปสอง ดี พี เอส ครับ มันจะเล่นหนึ่งโทปาร์กับหนึ่ง damage อ่ะหนึ่งโทปาร์กับหนึ่ง damage คุณนึกออกไหม ถ้าเกิดว่าเจดเข้ามาเนี่ยจะมาแทนตำแหน่งของเรโชครับ ถ้าเกิดว่ามอนแพ้ควอนตัมเนี่ยเอาเรโชออกใส่เจดเข้าไป อ่ะน่าจะดี skill ของเจดเนี่ยคือการที่ buff ใส่เพื่อนที่เป็นตัว damage อีกคนหนึ่งเพื่อทำให้เจดเนี่ยเก็บ stack แล้วก็มีความสามารถในการทำ damage ขึ้นมาได้ครับ หรือจะ buff ใส่ตัวเองก็ได้ครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากที่แอดลองอ่าน skill มาดูนะครับ นี่คือตัวละครของเจดครับ เดี๋ยวรอเข้าจริงเราค่อย test กันอีกทีว่ามันเป็นยังไงเนาะอ่ะทีนี้ตัวของ Argenti ครับผมอ่ะเป็นตัวปัญญากายภาพอีกตัวหนึ่งที่แอดมองว่าถ้าคุณทำเสร็จอ่ะมันจบคอนเทนต์ end game ได้ทั้งหมดเลยครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องทำให้มันแรงจริงๆครับ คุณน่าจะเข้าใจดีว่า path ปัญญาเนี่ยเก่งกับมอนหมู่ครับ แต่ไม่เก่งกับบอส เวลาที่คุณเอาไปลง เอ็ม โอ ซี เนี่ย คุณจะเจอปัญหาก็คือตีบอสไม่ค่อยตายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า Argenti ทำไม่สุดจริงครับ ก็จะมีปัญหาแบบตัว path ปัญญาตัวอื่นนั่นแหละ แต่ว่าพอคุณทำเสร็จแล้วเนี่ย มันลงได้ทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ็ม โอ ซี ตัวของ Pure Fiction หรือว่าคุณจะเอาไปเล่นในซิมก็ได้ครับ มันเล่นได้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่มีตัว damage กายภาพดีๆ หรือว่าคุณไม่ได้เปิด boost heal อะไรอย่างเงี้ย Argenti ตอบโจทย์มากๆ ถ้าตู้มันมาอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับผม แอดมองว่าตู้แรกตึงมาก ไฟไฟกับเหมยเนี่ย คือทั้งสองตัวละครนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเปิดไฟไฟก็ควรจะต้องเปิดเหมยอะครับ คือมันหนีกันไม่ได้ครับ เปิดไฟไฟก็ต้องเปิดเหมย อ่ะเพื่อที่จะเพิ่ม damage สูงสุดให้กับไฟไฟ เพราะว่าไฟไฟเนี่ยจะเอาไปเล่นตี้ Super Break เนาะ ซึ่งจะเป็นตี้ของ เอ็ม ซี ประสานของเราตอนเนี้ยนะครับ ซึ่งตี้นั้นมันต้องใช้เหมยครับ ถามว่าไม่มีได้ไหม ไม่มีก็ได้ครับ แต่มีจะดีกว่า อ่า มีเนี่ยจะเพิ่ม damage ให้เยอะมาก เพราะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่แบบว่าไม่มีเหมย แล้วคุณก็ต้องเปิดไฟไฟเนี่ย โอ้แอดบอกเลยว่าเตเพชรนะครับหนักมากๆนะครับส่วนในตู้ครึ่งหลังเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเล่นตี้โจมตีต่อเนื่องเนี่ย เจดเป็นตัวละครที่จะเป็นต้องจะต้องเปิดนะครับ ส่วน Argenti เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในธาตุของกายภาพเนี่ยมันก็จะมีตัวละครแทนกันได้อยู่ครับ อย่างเช่นตัวละครในตู้ถาวรอย่างพวกคาร่านะครับ หรือว่าตัวละครสีดาวอย่างพวกซูชางอะไรพวกนี้ตัวละครพวกนี้ก็ค่อนข้างเก่งครับ อาจจะเล่นแทนเลยก็ได้ครับ หรือว่าใครเปิด boost heal ไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบเปิด Argenti ก็ได้ครับ เพราะว่าคุณอาจจะไปใช้คาร่าแทนอย่างเงี้ยในพวก Pure Fiction เนาะประมาณนี้นะครับผม อ่ะทีนี้ครับผมสี่ตัวเนี่ยมันยังน้อยไปนะครับผม จริงๆเนี่ยแอดมองว่ายังมีอีกสองตัวครับที่มีโอกาส rerun กลับมาเหมือนกันนะครับผม นั่นก็คือตัวของ Dr. Ratio ครับกับ Huohuo นะครับ ในความคิดส่วนตัวของแอดเนี่ยไฟไฟมากับ Ruan Mei เนี่ย ไม่แปลก นะครับ แต่ เจดมากับ Argenti เนี่ยแอดยังแปลกๆอยู่แอดยังคิดว่าเจดเนี่ยจะมากับตัวของ Huohuo หรือเปล่าอ่ะหรือว่า Firefly เนี่ยจะมากับตัวของ Huohuo ไหมแล้วก็ Ruan Mei ไปไปไปตู้ที่สองไหมอะไรอย่างเงี้ย Huohuo เนี่ยก็มีโอกาส rerun สูงมากเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวของเรโชเนี่ยอาจจะมีโอกาส rerun น้อยกว่าคนอื่นหน่อย Huohuo เนี่ยมีความสามารถในการ buff ทีมด้วยนะครับเป็น healer ที่ buff ได้ครับเร่งเกจพลังงานให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แล้วก็ไหนจะสามารถ buff attack ได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งแน่นอนว่า Huohuo เนี่ยจะเป็นตัวละคร sustain ในตี้ของตี้ DoT นะครับใครเล่นคาฟก้าอยู่ก็ควรจะต้องเปิดจริงๆนะครับเพราะว่ามัน buff แรงอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนครับ Firefly เนี่ยเท่าที่อ่านมานะครับผม ใช้พลังงานเยอะมากนะครับบางทีใส่ Huohuo ไปอาจจะดีด้วย ถ้าเกิดว่า Huohuo rerun มาจริงเนี่ยอันนี้หนักเลยครับในตู้แบบ สองจุดสาม นี่คือแบบ แทบจะได้เหมากันทุกตู้นะฮะถ้า Huohuo มานะทุกคนส่วนตัวของเรโชเนี่ยแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเรโชมาเนี่ยคือเรโชเนี่ยสามารถเล่นนอกตี้โจมตีต่อเนื่องได้จริง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรโช peak ที่สุดเนี่ยคือการเล่นกับตี้โจมตีต่อเนื่องเนาะก็คือต้องมีโทปาสต้องมีอเวนตูรีนอะไรพวกเนี้ยนะครับ ตี้เนี้ยจะดีที่สุดสำหรับตัวของเรโชซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยปั้นทีมโจมตีต่อเนื่องนะครับมันจะเป็นจะต้องมีดรเรโชแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดรเรโชน่าจะมีกันอยู่แล้วครับเพราะว่า มันแจกนะครับผมมันแจกตั้งหลายแผ่นเนี่ยทุกคนเพิ่งจะเอาออกไปเอง เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาจริงๆเนี่ยแอดคิดว่าสิ่งที่หลายๆคนขาดอยู่ก็น่าจะเป็นประจำตัวของเรโชนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาครับและจะเล่นนะก็เปิดประจำตัวไว้ด้วยนะครับสำคัญเนาะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลข่าวลือนะครับผมของ patch สองจุดสาม นะครับว่าจะมีตัวอะไร rerun เข้ามาบ้างก็จะประมาณ หก ตัวนี้ มันจะไม่มีทางหลุดจาก หก ตัวนี้เด็ดขาดเลย ถ้าเกิดว่ามันหลุดจาก หก ตัวนี้เนี่ยมันจะ rerun เซเล่แล้วนะอ่าประมาณนั้น โอเคครับผมก็วันนี้นะครับขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail นะครับแนะนำตุ่นมากับพอยต์นะครับฝากสปอนเซอร์เราไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ดีดองโรราคาถูกๆนะครับแนะนำตูมตามช็อปของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับมือถือเล่นไม่ไหวแล้วนะครับแนะนำ ยู จี Phone บริการคลาวด์โฟนของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน